คู่สร้างคู่สมเจ้าบ่าวหล่อเป๊ะยังกับพระเอกเจ้าสาวก็สวยทำคนตะลึงจนคลิปเป็นไวรัล คลิปไวรัลเจ้าบ่าวหล่ออย่างกับพระเอกหน้าตาเป๊ะทุกจุดหุ่นดีบุคลิกดี เผยโฉมเจ้าสาวคนสวยผู้ครอบครองหัวใจ สวยหล่อสมกันมากๆ กลายเป็นคลิปไวรัลที่สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก หลังจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่า ซอมประสงค์แคนเรนได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเจ้าบ่าวสุดหล่อกำลังแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวแต่งงาน ซึ่งเจ้าบ่าวหล่ออย่างกับพระเอกหน้าตาเป๊ะทุกจุดหุ่นดีบุคลิกดี ล่าสุดคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลและมีผู้เข้าชมแล้วกว่า 3.8 ล้านวิว ทำเอาหลายคนอยากเห็นหน้าเจ้าสาวผู้โชคดี ด้าน Facebook เพจกันเดินเวดดิ้งสตูดิโอเพชรบูรณ์ซึ่งเป็น organize ให้กับงานแต่งนี้ ได้เผยภาพเจ้าสาวแสนสวยผู้ได้ครอบครองหัวใจของเจ้าบ่าวสุดหล่อ โดยเป็นงานแต่งของคุณเจมส์และคุณนุชจัดขึ้นที่นาเฉลียงอ หนองไผ่จอ เพชรบูรณ์ ขณะที่ผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่าสมประสงค์แคนเรนก็ได้ลงคลิปบ่าวสาวคู่นี้เพิ่มเติม พร้อมข้อความว่าเจ้าสาวคนสวยมาแล้วจ้าคู่พระนางมาแล้วเจ้าบ่าวหล่อเจ้าสาวสวย ซึ่งเผยให้เห็นภาพเจ้าสาวคนสวยทั้งในชุดไทยศิวาลัยและชุดเจ้าสาวสีขาว และบรรยากาศภายในงานแต่งสุดอลังการอบอวลไปด้วยความหวานของทั้งคู่ ทั้งนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ทั้งชื่นชมเจ้าสาวและเจ้าบ่าวคู่นี้ และอวยพรให้กับทั้งคู่ขณะที่บางส่วนก็ถึงกับคาดเดาไปว่า หากทั้งสองคนมีลูกเด็กจะต้องหน้าตาน่ารัก หรือสวยหล่อตามรอยพ่อกับแม่แน่ๆ